อีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะเรารู้จักการละเล่นมโนรานะคะรำโนราอะไรกันเนี่ยเรารู้จักอยู่แล้วแหละแต่เรื่องต่อไปนี้เชื่อว่าท่านหลายท่านเนี่ยไม่รู้จักแน่นอน
อืม ครับ
ไปดูก่อนนะคะชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นศิลปะการร่ายรำแบบมะโย่งมะโย่งหรือเมาะโย่งก็ได้
มะโย่ง เอ้าไม่ใช่ผลไม้เหรอ
ไม่ใช่
เออ
<laughs> เป็นศิลปะการรำ
เอา เหรอ
มะโย่งหรือเมาะโย่ง
เอาลองดู
เป็นยังไง มะโย่ง การแต่งกายก็ไม่เหมือนนะ ดิฉันว่ามีความแตกต่างจากมโนราอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ
อ
อย่างเซิร์ชหรือที่หัวที่ใส่เนี่ยนะคะเขาเรียกเซิร์ชใช่ไหมคะก็ไม่เหมือนนะคะ
ื ม ครับ
เซิร์ชเขาจะออกไปทางมาลายูเล็กน้อยซึ่งในอดีตเนี่ย
อืม
เขาเล่นตามงานต่างๆนะคะซึ่งปัจจุบันก็มีน้อยมากนะคะในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวมาลายูค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราก็เห็นชาวบ้านเขาเล่นกันแบบนี้ก็น่าสนใจเนาะก็เลยไปนั่งดูแล้วก็ได้ข้อความข้อมูลมาจากชาวบ้านหมู่ที่1ตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะเขาก็บอกว่าการละเล่นแบบนี้นะคะจะอยู่ในประเพณีหรือว่าพิธีกรรมความเชื่อ ที่ จัดขึ้นนะคะเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นการละเล่นแบบโบราณนะคะแล้วล้อมวงเล่นแล้วก็มีดนตรีบรรเลงโหมโรง มีการเบิกโรงมีตัวพระตัวนางมีพี่เลี้ยงนั่งกันเป็นแถว
อืม
แล้วมี คนขับร้องคลอกับเสียงซออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ร่ายรำกันเบิกโรงก่อนอันนี้เริ่มขับร้องแล้วจะเห็นคนสีซอยตรงนั้นนะคะเขาจะหันหน้าไปทางคนที่สีซอ
อืม
แล้วก็ร้องคลอกันไปแบบนี้ เป็นเรื่องเป็นราวนะคะคุณกำภูเขาบอกว่าจะมีตัวตลกมีเสนาอะไรด้วยนะ
อืม อ๋อก็เล่นเป็นเรื่องเหมือนลิเกเหมือนอะไรอย่างนั้นนะเนาะ
ค่ะใช่ค่ะแต่เราอาจจะฟังภาษาไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชบพิตรบ้านกือเมงเขาก็จะอนุรักษ์แล้วค่ะ
ชุดสวยสวยเนาะ
สวย
อืมชุดสวยอ่ะ
สวยมาก ค่ะเป็นศิลปะพื้นบ้านทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาด้วยนะคะนักศึกษา
โอ้
ครูบาอาจารย์เองก็พยายามจะให้คนรุ่นหลังได้สืบสานแล้วดูแต่ละท่านก็อายุอานามเยอะแล้ว
ครับ
ตอนนี้น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วคนที่จะส่ง
แต่ก็มีลูกหลานนะเนี่ยอายุน้อยๆก็สืบสานอยู่นะ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าครูเพลง
มะโย่ง
นะครับ ครูทั้งหลายท่านก็พยายามถ่ายทอดอะเนาะ
ค่ะ
เนี่ย นี่ไงเด็กรุ่นใหม่ก็มีอยู่นะ อืม
เนี่ยเป็นการร้องรำฟังไม่ค่อยออกเนาะ
ครับ เออ
นี่แหละค่ะ คุณสมานซึ่งเป็นประธานศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชบพิตรบ้านกือเมงบอกว่าในอดีตเนี่ยนะคะก็มักจะเล่นกันอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ก็สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะคะแต่นี้มันกำลังจะหายไปค่ะจะทำยังไงให้ยังอยู่ เพราะว่าตอนนี้นะคะนอกจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีฝั่งรัฐกรันตันประเทศมาเลเซียที่เขาก็มีการละเล่นอย่างนี้อยู่บ้างเขาก็อยากจะถ่ายทอดองค์ความรู้พวกนี้นะคะ
อืม
ให้กับเยาวชนนักศึกษา
ครับ
ขณะที่คุณนุชนาถละอองศรีนะคะบอกว่าเธอเนี่ยมีเชื้อสายศิลปินเลยนะเป็นครูหมอเขาเรียกครูหมอมโนรา
อืม อืม
ก็สืบทอดศิลปะกันมา เสน่ห์ของมะโย่งอยู่ที่การแต่งกายค่ะคุณกำภูเครื่องดนตรีด้วยโดยเฉพาะปี่ชวากลองแขกแล้วก็ฆ้อง
อื ม ครับ เออ
ซองงาอะไรพวกนี้นะคะ แล้วบทรำเกี่ยวกับมะโย่งเนี่ยก็ดูสนุกด้วยนะ
อืม
เพลิดเพลินน่ะดูเพลิน
เขาเรียกบทรำหรือบทร้องครับบทร้องอ๋อบทรำนะครับ
บทรำเลยค่ะ ค่ะ
อืม
ทีนี้ใครสนใจเนี่ยอยากให้ไปเรียนอาจจะไม่มีเขาเรียกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เล่นปู่ย่าตายายเล่นแต่ว่าก็สามารถไปเรียนได้เลยนะคะเขายินดีสอนให้อ่ะฟังเสียงครูหน่อยนะคะ
ครับ ครับ
วัฒนธรรมมะโย่งเนี่ย ยิ่งวันนะครับยิ่งสูญหายเพราะเรานั้น ไม่มีการฟื้นฟูนะครับ ณปัจจุบันนี้นะครับ เราก็ได้ร่วมทางภาคีทางฝั่งมาเลเซียรัฐกันตันแล้วก็ทางไทยเราทั้ง3จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยมาร่วมสื่อสารกันใหม่นะครับมาร่วมระดมความคิดที่จะทำยังไงนะครับให้มะโย่งในคงอยู่ต่อไปเลยได้ ระดมบรรดาทีมเยาวชนแล้วก็บรรดานักศึกษาตามมหาลัยต่างๆเนี่ย บอกความเป็นมาของมะโย่งและวิถีชีวิต ที่จะฟื้นฟูให้มะโย่งในคงอยู่ต่อไปนะครับ
เสน่ห์มันอยู่ที่การละเล่นแล้วก็ ลูกเล่นของตัวพระ กับตัวนาง มันอยู่ บทเกี้ยว บทเกี้ยวนั่นแหละคือการละเล่นทำอย่างไรถึง จะให้คนได้ติดใจอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นลูกหลาน ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นทายาท นั่นแหละใครก็ได้ที่จะอยากจะ คือใจรักจริงๆสืบสานต่อจริงๆแล้วก็ต้องทำให้ได้แล้วก็จนกระทั่งว่าได้ครอบเสิร์ช ได้รับถึงกับครูแบบนี้
นี่เชื่อว่าลูกหลานนะครับชาวภาคใต้นะครับที่เคยสัมผัสเคยอยู่ใน
ค่ะ
วัฒนธรรมเคยชมการแสดงอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะรู้สึกรักแล้วก็หวงแหนแน่ๆเลยนะครับเหมือนกับถ้าเป็นชาวอีสานก็ต้องรักแล้วก็หวงแหนวัฒนธรรมแบบหมอลำสรุปว่าในแต่ละภาคเราก็มีซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
แม่นี่ขอบคุณผู้สื่อข่าวของเราที่ไปนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มานำเสนอด้วยนะครับน่ารักมากเลย